ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน
ตอนแรกก็น้ำมันสิออกแฮง มันเป็นจั่งซี้เด้อปู่ เพราะว่าพวกผมเอาก้อนหินลงครับ
มันช่องว่าง
ครับ มันก็เลยร่วงเร็ว เพราะว่าเอาหิน
ที่
ไอ้ปิดข้างท่อไว้นะครับ
เอาแต่ดินร่วงมันอัดหูน้ำ
ก็เลยต้องเอาพากันเอาหิน นี่พวกหินก้อนใหญ่ๆ จั่งซี้แหละครับ ที่ว่าเอาลงนะครับ
ถูกต้องครับ
น้ำมันก็เลยหลอดพื้นแฮง
บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังกะ
ปั่นในร่องห้วยนั่น
ครับ
ตามเดิม
เพราะว่ามันก็เป็นไอ้
ตามเดิม
ต้นน้ำลำธารเนาะครับ
เออ ตามเดิมยังเป็นอย่างนี้แล้ว
ครับ เอาไว้แต่พอใช้ก็พอแล้วเนาะครับ
เอาผู้เดียวผู้จริงปั่นให้ห้วยน้ำนั่นแหละผู้จริงก็เลยให้ตามเดิม
แม่นครับ ครับ
ให้เป็นตามเดิม ถืกแล้ว ให้ถืกแล้ว
สองท่อก็ใส่บ่หมดดอก
น้ำออก
แม่น เพราะว่ามันออกตลอด
เออ คือมาป่ามาทุ่งมาป่า